สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่กยี่ดารา MAYA HOTNEWS ค่ะ
อยู่กับฝน MAYA HOTNEWS ค่ะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการที่เราจะหยิบยกแขกรับเชิญ และเราจะไปสะดุดคนดังนะฮะมาพูดคุยกันในรายการเหมือนกับวันนี้นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เราก็เลยคว้าตัวหนุ่มๆนะคะ เวทีที่กำลังฮอตแล้วก็ร้อนแรงมากตอนนี้ และกำลังจะ final แล้วนะคะสำหรับเวทีการประกวด Mr. Landscape International Thailand 2024 นะคะ วันนี้พวกเขาอยู่กับเราแล้วนะคะดิฉันขอต้อนรับคุณหมีธงดนัยประธานการจัดการประกวด และผู้เข้าประกวดค่ะ สวัสดีค่
กับสวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โห
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยมีหนุ่มๆมา
นี่ คนไหนเป็นผู้จัดการ การประกวด และคนไหนเป็นผู้เข้าประกวดคะดิฉันหาไม่
คนนั้นคน
โอ้
เจอเลย
ที่ใส่หมวกนั้นเป็นผู้เข้าประกวดใช่ไหมคะ
ผู้เข้าประกวดเหรอคะ
เป็น เป็นเจ้าของการจัดงาน
นี่แซวแซวหยอกหยอกกัน
เจ้าของเวทีของเรานั่นเอง
<laughs> ใช่ครับ
นะคะ
พี่หมีนะฮะเราฉกมานั่งพูดคุยด้วยนะฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่าเวทีนี้เฟ้นหาอะไรยังไงบ้าง
อืม
รวมไปถึงน้องๆผู้เข้าประกวดแต่ละคน
ใช่ค่ะ
มาแนะนำตัวกันดีกว่าว่านะฮะจังหวัดใดเป็นผู้เข้าประกวดในจังหวัดใดบ้างนะคะเริ่มต้นจากน้องใกล้สุดเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับผม MLT 046 สุภกรเจรวัฒน์นะครับ เป็นผู้เข้าประกวดตัวแทนจังหวัดยะลาครับผม
หูยหล่อมากน้องอาร์มน้องอาร์มขึ้นกล้องมากอ่ะ
น้องอาร์ม ค่ะ โอ
ห้ล่อมากดูสิคุณผู้ชม
นะ โอ้จังหวัดยะลานะคะถัดมาค่ะ
สวัสดีครับ MLT 022 เบนซ์พิชัยเพิ่มสุขตัวแทนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
น้องเบนซ์นะคะคุณหน้าคุณตากันดีหล่อเหลาเลยนะคะคนนี้
น้องเบน ใช่ ค่ะ
นะคะไปอีกหนึ่งหนุ่ม
อ่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ MLT นะครับ075นะครับกวิพัฒน์ยานผ่านนะครับชาโดนะครับ
น้องชาโด
ครับ
ชาโด
นะคะ
จาก
จากจังหวัดอะไรคะ
อุตรดิตถ์นะครับ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์นี่
นะคะนี่เป็นเพียงแค่ตัวแทนนะต้องบอกว่าผู้เข้าประกวดของเขาเนี่ยโอ้โห
ค่ะ 77 จังหวัด
77 จังหวัดเลยนะต้องบอกว่าเยอะมากแต่ว่าวันนี้หนุ่มๆนะคะได้มาร่วมพูดคุยกับเราด้วยเป็นยังไงบ้างคะขออนุญาตถามพี่หมีก่อนเลยการ
ใช่ค่ะ
ครับ
จัดการประกวดในปีนี้คึกคักอะไรยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ปีนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับจากสื่อเยอะค่อนข้างจะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีเพจดังๆเข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องของ PR ค่อนข้างจะกระแสแรงยิ่งโดยที่ช่วงที่ผ่านมานี้เก็บตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
2 วันนี้โหร้อนแรงมากเพราะว่ามีชุดว่ายน้ำมา
อ
โอ้โห
คืรับ แล้วก็มีทำกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับรักโลกอะไรอย่างเงี้ยฮะมีผู้บรรยายที่มาสอนในเรื่องของการรักโลกรักธรรมชาตินะครับแล้วก็
ม ค่ะ อืม
ค่ะ
ในท้องทะเลที่สูญเสียแล้วก็คือถูกทำลายนะครับแล้ว
อื
อ๋อ
ก็มา
ม
train ในเรื่องของบุคลิกภาพอะไรเงี้ยน้องๆได้ประโยชน์เยอะมากครับและปีนี้น้องๆนี่แบบว่าโห
ค่ะ
ปึงปังแบบว่าหล่อเยอะมากบอกได้เลย
อ่า
ค่ะพี่หมีคะคอนเซปต์ของการประกวดในปีนี้อย่างที่บอกไปว่า Mr. Landscape หลายคนอาจจะแบบว่าอุ้ยเคยได้ยินนะแต่ว่าวันนี้ได้มาคุยเจาะลึกแล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าน้องๆที่
ครับ ครับ
target ของเวทีนี้นี่คือประมาณไหนคะพี่หมี
ค่ะ
จริงๆเวทีนี้ก็คือว่าไม่จำเป็นต้องหล่อมากแต่
ค่ะ
มีความ friendly แล้วก็รู้จักใส่ใจในเรื่องของ สังคมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็เวทีนี้ก็คือเป็นนำเข้ามาจากประเทศ China นะครับ
อ่
อ๋
ซื้อ
า
อ
ลิขสิทธิ์มาเราทำมาปีนี้ก็คือย่างสู่ปีที่
ค่ะ
5 แล้วนะครับ
โอ
โอ
้
ใช่ครับแล้ว
ค่ะ
้
ก็คอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยคือน้องๆเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องมีความหล่อ100%แต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
ดูลักษณะแล้วสามารถเข้ากับคนได้ง่ายแล้วก็
ค่ะ อ่า
อืม
ทำงานได้สาธารณประโยชน์ครับ
มีใจเพื่อสังค
อื
ใช่ครับ
ม
ม
ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็แต่รุ่นพี่นี่ก็วางเขาเรียกว่าวาง
ค่ะ
ทำตัวเป็นผู้นำได้ดีมากก็คือว่าได้เป็นศิลปินดาราเข้าสังกัดใน
นี่ อืม
ค่ายต่างๆครับ
โอ
โอ้โห
้ รุ่นพี่เขาเข้า
รุ่นพี่แต่ละคนนะฮะรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่และ
ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
เออ
ปีนี้ก็คือถือว่าเป็นปีที่ห้า
ใช่ครับปีที่ห้า
รุ่นที่ห้า
ใช่ครับ
โอ้โห
อื
แต่เดิมทีเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จัดมาให้กับทุกเวทีหลายๆเวทีแต่ทีนี้คือเรามีความรู้สึกว่าเราอยากทำเวทีของเราบ้าง
ม ค่ะ
ค่ะ
เพื่อตอบแทนสังคมอะไรเงี้ยเราก็เลยไปซื้อลิขสิทธิ์มาจากประเทศจีนนะฮะแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
ค่ะ
ก็ส่วนประเทศจีนเนี่ยเขาก็ทำเป็นเวที international เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ละประเทศก็ทำเหมือนกันคอนเซปต์เดียวกันครับแต่ของเราเนี่ยก็คือสำหรับประเทศไทยเนี่ยเราใช้คอนเซปต์ว่า
อ่า
better together เราไปด้วยกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทุกปีเราก็จะไปด้วยกันอย่างนี้
อื ม
อ่
ตลอดครับ
ค่ะ แล้วตัวแทนของประเทศไทยต้องมีส่งออกหรือว่าไปประกวดเวทีระดับโลกด้วยไหมคะ
า
จริงๆแล้วเวทีระดับโลกเนี่ยมีต่อเนื่องมาแล้วแต่ช่วงโควิดเนี่ยหยุดไปประมาณ2ปีแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ
ค่ะ
director เนี่ยก็คือหายไปจากโควิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยต่างประเทศเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเราก็อยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการประกวดเป็น
อื ม
international เราก็คิดว่าเราน่าจะทำเป็น international ประมาณเดือนพฤษภานี้ครับ
อ๋อโอ้
โอ้โห นี่
International เดือนพฤษภาแต่ว่าจะบอกว่าเวทีนี้คือ
ค่ะ
Final คือวันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 18 กุมภานี้ครับ
อ่า
เออ
แล้วก็จัดอยู่ที่ TOT ซึ่งที่เนี่ยเป็นสถานที่สะดวกสบายและที่จอดรถสะดวกมาก แล้วก็ทุกปีเราก็จัดอยู่ที่นี่นะครับ
นี่
ก็ที่หอประชุมโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
หรือ NT นะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
น้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยไปเชียร์กันได้นะครับ
อืมอ่ะไปได้นะคุณผู้ชมรอคอย
นะคะ มาทำความรู้จักหนุ่มๆกันบ้างดีกว่าสามหนุ่มของเราตัวแทนนะฮะจาก 77 จังหวัดจริงๆแล้วก็มี77
ค่ะ ค่ะ นี่ ถูกต้อง
จังหวัดนะคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เชิญมา3หนุ่ม
ค่ะ อืม
3หนุ่มเนี้ยเขาเป็น3 character เลยอย่างน้องอาร์มต้องถามก่อนว่าน้องอาร์มทำไมถึงเลือกลงประกวดที่เวที Mr. Landscape International Thailand คะ
ค่ะ
ก็ ผมเนี่ยเคยจริงๆเคยประกวดมาเวทีหนึ่งแล้วเนาะและคราวเนี้ยในเวทีนั้นเนี่ยเรายังรู้สึกว่าประสบการณ์เรายังไม่พอ
ค่ะ อืม
และคราวนี้เราได้มาเวทีนี้ซึ่งเป็นเวทีเรียกว่าสบายๆ
อืม
อืม
ไปกันเองถูกไหมครับ
ค่ะ
เรียกว่ามันเป็นการฝึกตัวเราได้ดีในการที่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราจะไปทำงานต่อหรือว่าขึ้นต่อเวทีไหนก็ตามเนี่ย
อืม
เรียกว่ามันเป็นพื้นฐานที่ดี
อ
อ๋อ
ถูกไหมครับ
ม
ด้วยคอนเซปต์ของเวทีเขาบอกว่าหนุ่มรักโลก
อืม อ่ะ
เรารักโลกใบนี้ยังไงบ้าง
ครับผม จริงๆเนี่ย รักโลกเนี่ยถ้าเกิดเราพูดในความภาพที่มันกว้างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะยากใช่ไหมครับคราวเนี้ย
ค่ะ อืม
อืม
เราต้องเริ่มจากสิ่งที่ว่าใกล้ตัวเราก่อนฮะอย่างแรกเนี่ย
อืม
คือว่า ในบ้านเราเลยเนาะหรือว่ากับคนในครอบครัวก็ได้ว่าเราต้อง สิ่งที่ง่ายที่สุดในการรักโลกเนี่ยคือการที่เราใช้น้ำแล้วเราก็ปิดการที่เราเมื่อไหร่ที่เราไม่ใช้ไฟเราก็ปิดครับ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มจากตัวเล็กๆเนี่ยหรือว่าจุดเล็กๆหรือว่า ไมโคร
อืม
microscope เนี่ยพอว่าเราไปมองภาพใหญ่แล้วเนี่ยการที่คนทำหลายๆคนเนี่ยมันช่วยกันได้มากกว่าการที่คนตัวเล็กคนหนึ่งนะฮะจะไปคิดว่าเฮ้ยต้องมาสร้างที่กักน้ำหรือเปล่าต้องมา
อืม
อืม
บำบัดคนเดียวแบบนี้หรือเปล่าฉะนั้นเริ่มที่ตัวเราครับ
นี
อ๋อเริ่มจากตัวเรา
ถูกต้องครั่บ
และเราเนี่ยสายสะพายจังหวัดยะลานะฮะ
อ่ะ ยะล
อ่
จังห
า
า
วัดยะลาเนี่ยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบ้างคะ
จริงๆเนี่ยจังหวัดยะลาเนี่ยได้มีการแก้ไขไประดับหนึ่งแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งที่ยังขาดอยู่
อืม
ที่ยังคาดการณ์ไม่ได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเรียกว่าน้ำท่วม
อืม
เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอยู่ที่สภาพอากาศใช่ไหมครับซึ่งมี
อืม
ค่ะ
การแปรปรวนค่อนข้างสูงฉะนั้นเนี่ยการเตรียมการเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะลำบากแต่ว่า
อืม
อืม
เขาก็ได้วางแผนว่าได้ซื้อเครื่องสูบน้ำมาได้มีการทำท่อระบายน้ำใหม่
ค่ะ อืม
ส่วนด้านปัญหาทางฝุ่นที่ยะลาเนี่ยค่อนข้างจะดีขึ้นมาหน่อย
อ๋
อ
ดีกว่า
อื
ม
สภาพเรียกว่าในสมมุติเนาะก็คือกรุงเทพณตอนนี้เลยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าอะไรเอ่ยเพราะว่ายะลาได้มีการวางแผนผังเมืองเขาเรียกว่าเป็น Green City ก็คือว่ามีตัวพืชสีเขียวป่าไม้เนี่ยไว้ทุกๆ
อืม
corner หรือว่าทุกๆมุมของ ตัวบล็อกของตึก
ค่ะ อ
อื
ทำให้มี
ืม
ม
การเรียกว่าทำให้สภาพอากาศที่มันดีขึ้น
อ๋อ
โห นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะให้กับชาวจังหวัดยะลาแล้วก็ทำให้คนรักโลกใบนี้มากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
น้องอาร์มเห็นบอกว่าน้องอาร์มเนี่ยเป็นนักเรียน
น้องอาร์ม
เรียนอยู่ที่ต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
เรียนที่ไหนยังไงคะ
อ้อ
เรียนที่อังกฤษครับผมลอนดอนนะครับอยู่ที่มหาลัย University College London หรือว่า UCL ครับผม
อ
โอ้โห
สาขา Astrophysics ฟิสิกส์
ืม
ค่ะ
ดาราศาสตร์ครับ
อืม
คุณพูดได้กี่ภาษา
สองภาษาครับหลักๆใช่ครับ
ค่ะ ภาษาไทย ภาษา
อืม
อังกฤษใช่
อังกฤษ
อืม
แล้วก็เห็นบอกว่าญี่ปุ่นฟังได้
ญี่ปุ่นพอฟังออกครับ
อ่า
เห็นบอกว่ากำลังจะเรียนภาษาจีนด้วย
ใช่กำลังจะเรียนภาษาจีน
โอ้โ
เออ
ต่อครับ
ครบเลยครบเลย
ห นี่คนนี้ครบทุกด้านจริงๆนะ
อืม อ่ะ
นี่ก็คือต้องบอกว่าน้องอาร์มเนี่ยก็ติดโพลเหมือนกันว่าเป็นตัว top เหมือนกันนะ
อุ้ย
รู้สึกยังไงบ้างพอเราติดอยู่ในโพลเนี่ย
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะแต่ว่าเราก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยโพลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะฉะนั้น
อ่
ค่ะ
เราก็ต้องดันตัวเองให้ถึงที่สุดทำให้ดีที่สุดครับ
า ค่ะ นี่ทำให้ดีที่สุดนะ
อ่า ใช่ค่ะ
อ่ะนะคะคนนี้ก็ top เหมือนกันนะคะถัดมาบ้างนะคะสำหรับน้องเบนค่ะน้องเบนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับการประกวดในครั้งนี้อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า
สำหรับผมนะครับคือการประกวดในครั้งนี้มันแตกต่างกับการประกวดครั้งที่เคยผ่านมาเพราะ
อ่
อืม
ว่าการประกวด
า
Mister Landscape ก็เป็นการประกวดแบบแนวรักโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่ภายใต้คอนเซ็ปต์ Better Together ครับแล้วก็เราก็ต้อง train ตัวเองในเรื่องของหุ่นด้วยเพราะว่า
อืม
เราไม่ได้มีแค่แบบหน้าตาหรือความสามารถอย่างเดียว
ค่ะ อ่า
ใช่ครับแล้วก็ในเรื่องของการที่เราก็ต้องมีจิตใต้สำนึกในการที่จะอนุรักษ์แล้วก็ดูแลสิ่งแวดล้อม
อืม อ่า อ๋อื
อ ม
เราเนี่ยเป็นตัวแทนของจังหวัดอะไรนะคะ
นครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชแล้วนครศรีธรรมราชนี่มีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้านไหนบ้างคะ
ตอนนี้หลักๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของด้านเกษตรกรรมครับก็ในเรื่องของส่วนใหญ่ของนครศรีธรรมราชนะครับก็จะเป็นสวนทุเรียนในสวนทุเรียนนะครับเกษตรกรเนี่ยก็จะใช้ยาฆ่าแมลงยากำจัดศัตรูพืชเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็รวมถึงมนุษย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตรอบๆด้วยเพราะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อื
อืม
ม
ฉะนั้นเนี่ยในการรณรงค์ที่จะ ลดการใช้ยากำจัดศัตรูพืชแล้วก็ยาฆ่าแมลงเนี่ยก็มี
ค่ะ
อืม
อยู่บ้างแต่เนื่องด้วยว่าผลผลิตนะครับแล้วก็ในเรื่องของปริมาณของผลผลิตแล้วก็ศัตรูพืชครับมันย้อนแย้งกันคือศัตรูพืชแล้วก็แมลงเนี่ยมันเยอะขึ้นผลผลิตเนี่ยก็จะลดลงเ
ค่ะ อืม อ๋
โอ
พราะฉะนั้นเนี่ย้
อ
การรณรงค์เนี่ยมันก็อาจจะไม่มากเพียงพอเราก็เลยเป็นกระบอกเสียงหนึ่งในการที่จะออกมา
อืม ค่ะ
ช่วยในการที่จะให้ทุกคนครับมีความตระหนักในการที่จะ
เป็น อ่า อ่า
ลดใช้ยาฆ่าแมลงมากยิ่งขึ้นแล้วก็อีก
อ่า
อืม
หนึ่งปัญหาก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
บ่อขยะ
ค่ะ
อืม
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชครับคือเป็นแหล่งขยะในเรื่องของตามแหล่งน้ำครับคือประชาชนเนี่ยก็ออกมาเขาเรียกว่า
อืม
ช่วยกันดูแลนะครับเพราะ
อืม
อืม
ว่าเบื้องต้นเนี่ยทาง จังหวัดทางเทศบาลครับเขาก็มีการรณรงค์ให้ทุกคนออกมา
อืม
ช่วยกันดูแลในเรื่องของความสะอาดแล้วก็การทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางถูกต้องครับ
ค่ะ ทิ้งขยะให้ถูกที่ อืมนะคะ
แล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของ สุขภาพมันก็มีผลกระทบอะครับ
อืม
อืม
คือพอมันมีแหล่งขยะมาปุ๊บ
ใช่
ความสะอาดมันก็เริ่มลดลงในเรื่องของแหล่งน้ำ
อ่า ค่ะ
อืม
สำคัญเลยนะ
ใช่ครับ
สำคัญ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
แหล่งน้ำเนี่ยสำคัญนะคะ
จริง อันนี้มีความสำคัญมาก
อันนี้ก็น้องอาม ก็มาเป็นกระบอกเสียงอ่ะน้องเบนขอโทษทีน้องเบนก็มาเป็นกระบอกเสียงด้วยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วเห็นว่าเราเนี่ยมีการแบบเก็บตัวกันไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา
โอ้ คือเพื่อนๆเนี่ยเยอะมากมาจากหลายที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ที่แตกต่างกันมันทำให้เราเออ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ทุกวันนี้มันก็มีปัญหา
เออ
ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยหลากหลายมากยิ่งขึ้นใช่ครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยได้แลกเปลี่ยนความรู้ที่แบบตัวเองได้เล่าเรียนมา
อ๋อ ได้รู้เนาะ ค่ะ
เล่าสู่กันฟัง
นะคะน้องเบนซ์นครศรีธรรมราชนะคะ
มาอีกหนึ่งหนุ่มของเราน้องชาโดบ้างนะฮะหนุ่มสายสะพายอุตรดิตถ์นะฮะต้องถามว่าทำไมถึงเลือกมาประกวดเวทีนี้เพราะอะไรคะ
หนึ่งหนุ่มข้างๆดิฉันเลย ชาโด นี่ ค่ะ อ่ะ
ก็ผมนะครับก็อยากมาเก็บประสบการณ์นะครับก็ นี่ก็เป็นเวทีแรกของผมด้วยครับ
เวทีแรกด้วย
ก็ชอบคอนเซปต์ของเวทีด้วยครับก็เลย
ค่ะ
เลือกที่จะประกวดเวทีนี้ครับ
อ
จริงๆแล้วเวทีการประกวดชายหนุ่มเนี่ยมีหลายเวทีเลยนะฮะน้องชาโดบอกว่าเลือกเวทีนี้
ื ม ค่ะ อ่ะ
ครับ
มันต้องมีเหตุผลหรือมีปัจจัยลึกๆบางอย่างไหม
เออ
ว่าเพราะอะไร
ก็คอนเซปต์คือรักโลกครับแล้วก็
อ่ะ
อืม
ดูแลตัวเอง
ค่ะ
รักธรรมชาติอย่างเงี้ยครับก็คือชอืบ
อ ม
แต่ปีนี้ค่อนข้างสายแข็งนะ
ครับ
ทั้ง 77 จังหวัดเนี่ยโอ้โหหนุ่มแบบหน้าตาดี
เออ แน่นเลย
ครับ
ตอบเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ดีมาก
เออ
ไม่มีใครแทบจะไม่มีใครช็อตไมค์เลย
เออ
เราคิดว่าเราจะสู้เขาได้ไหมคะ
ก็ผมก็จะพยายามทำให้เต็มที่แหละครับ
อืมต้องเต็มที่ที่สุด
ใช่
ใช่จังหวัดอุตรดิตถ์ล่ะมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง
นะคะอูเป็น ค่ะ
ก็หลักๆเลยเรื่องฝุ่น PM 2.5 ครับแล้วก็เรื่องขยะนะครับการเผาไหม้ทำลายป่าอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า อ๋อไฟป่งไฟป่า
อย่างอุตรดิตถ์อย่างฝุ่น PM 2.5 มันมาจากไหนบ้างคะ
ก็ มลพิษนะครับการเผาไหม้อย่างเงี้ยครับเผาป่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ
ค่ะแล้วคุณ
ืม
ใช่
จะด้วยที่คุณจะต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับจังหวัด
อืม
ใช่ใช่
ด้วยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
คุณอยากจะ ช่วยยังไงหรือลงพื้นที่ไปแก้ไขได้ยังไง
อืม
อ๋อเริ่มแรกผมก็
บ้างคะ
ในหลักๆของผมนะครับก็อยากให้ช่วยกันแยกขยะนะครับ
อืม
การลดการเผาไหม้
อืม
การตัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
เออนะคะก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงด้วย
ใช่
ใช
ครับ
นะคะอ่ะก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะแต่ละคนวันนี้ตัวแทนมา
่ จริง ไม่ธรรมดาน้องๆเนี่ย77 จังหวัดไม่ธรรมดา
<laughs> ค่ะ เออ
ถามถึงผู้จัดดีกว่านะฮะพี่หมีของเรานะฮะยากไหมโจทย์หนักไหมน้องๆ77
ค่ะ อืม
จังหวัดเนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วปัญหาของน้องๆเนี่ยคือ จริงๆแล้วมันเป็นโมเดลที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับปีนี้แล้วก็ปัญหาของประเทศไทยเนี่ยคือมันเป็นปัญหาหนักมากๆไม่ว่าจะเป็น
อืม
PM 2.5
ค่ะ อืม
หรือปัญหา เรื่องขยะเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดการเผาป่าโดยที่ความมักง่ายของคนเนาะมนุษย์เนาะหรือว่าทำไร่เลื่อนลอยต่างๆเนี่ยคืออาจจะเป็นแบบว่าปลูกสวนข้าวโพดหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีแบบว่าเผาเลยไม่ได้มีการที่เก็บ
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้ทำปุ๋ยหรือทำสิ่งที่มี
ค่ะ
อืม
ประโยชน์อะไรเงี้ยครับแล้วก็ในส่วนของที่เราสอนน้องๆไปเนี่ยก็คือให้รู้จักการ reduce reuse แล้วก็ recycle ในการกลับมาใช้ใหม่ ในสิ่งในขยะบางเรื่องที่มีเป็นปัญหาอยู่ในสังคมก็คือว่า ปัญหาการแยกขยะ
อืม
อืม
ปัจจุบันนี้มีการแยกขยะจริงแต่เวลาพอทิ้งเนี่ยเก็บรถไปเก็บขยะเนี่ยก็ เก็บมา
อ
ที่เดียวกันเลยใช่
อ๋อรวมืกัน
ม
รวมกันเพราะฉะนั้นคือตรงนี้เราก็อยากจะให้หน่วยงานหรือองค์กรเนี่ยหันมาดูว่าน่าจะมีรถที่ประเภทแยกขยะเหมือนถังขยะด้วย
ค่ะ อื
อืม
นะฮะ
ม
แล้วก็คือช่วยกันแล้วก็น้องๆเนี่ยเป็นกระบอกเสียงหรือเป็นโมเดลเนี่ย
ค่ะ
คือเวทีของเราเนี่ยเราคาดหวังว่าจะให้หน่วยงานใหญ่ๆหรือองค์กรใหญ่ๆเนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในผลักดันให้เวทีเราได้เกิดประจักษ์ผลจริงอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าถึง
อื ม
บางเวทีเนี่ยประกวดจบแล้วก็คือจบแต่เราอ่ะไม่สามารถต่อยอดได้แต่เวทีของเราเราอยากจะปลูกฝังค่านิยมให้คน
อืม
อืม
รุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คือหันมาใส่ใจเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องสำคัญที่เร่งด่วนที่ต้องแก้ไขอะไรเงี้ยฮะ
อื
อ่า
มนะคะ
น้องอาร์มใกล้ final แล้วอีกไม่กี่วันแล้วเราเตรียม
อืม
ครับ
ค่ะ
ตัวเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้นะครับพอใกล้ final แล้วเนี่ย
อืม
เรียกว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยในรอบ final ก็คือมีการเดินชุดว่ายน้ำอีกรอบหนึ่ง
อ่
อื
ใช่ไหมฮะ
า
ม
อันนี้เราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราก็ต้องมีการฟิตหุ่นคุมอาหารอย่างตอนนี้
ใช่ค่ะ อืม
routine ผมก็จะเป็น cardio เช้าเย็น
อืม
อืม
แล้วก็ bodyweight เช้าแล้วก็เข้ายิมเย็น
อ
อื
ื
แล้ว
ม
มโอ้โห
ก็คุมอาหารค่อนข้างหนัก
อืม
อ่า
ครับผม
เตรียมตัวเลย
แล้วเรื่องการตอบคำถามล่ะ
อ่ะ
กลัวไหม
ต้องตอบคำถามเนี่ยเรียกว่าด้วยความที่เราเป็นพื้นฐานเป็นเด็กวิทยาศาสตร์
อืม
เรามีการ
อืม
present งานมีการเรียกว่าสัมภาษณ์งานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาเยอะ
อืม
ฉะนั้นในเชิงความรู้ด้านนั้นเนี่ยเรามีระดับหนึ่งและคราวนี้สิ่งที่เพิ่มตอนนี้ก็คือผมไปหาข้อมูลว่าเฮ้ยจังหวัดยะลาเนี่ยแก้ปัญหาตรงไหนแล้วนะแล้วเหลือ
อ
อืม
ืม
ปัญหาตรงไหนที่ยังต้องเพิ่มอีก
อื
อืม
ดีกว่า
ม
นี่อันนี้
ค่ะ
ครับผม
สำคัญมากๆคาดหวังมงไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดพูดตามตรงเนาะมันก็มีคู่แข่งเยอะถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าคิดว่าถ้าเราทำเต็มที่เนี่ยมงแน่นอนฮะ
อ่า
นี
อ่า มันต้องอย่างนี้สิมาประกวดเพื่ออะไรก็เพื่อมงนี่แหละ
่ โอ้ ใช่ไง
นะคะเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้จับจังหวัดเราด้วยเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กับประเทศเราด้วยนะคะ
นะคะ ถูก ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะไปต่อด้านน้องเบนบ้าง
น้องเบน น้องเบนยังไงเราคาดหวังมงไหมคะมีความแบบกดดันไหมแล้วเราเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ส่วนหนึ่งก็คือมีความกดดันนะเพราะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยมีทักษะหลากหลายด้านมาก
เออ
อืม
เราก็ต้องแบบทำการบ้านอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นด้านของการฟิตดูแลหุ่นนะครับเพราะว่า
อืม
อ่ะ
ช่วงนี้เนี่ยตัวผมเนี่ยคือตัวเล็กอะไรไงก็คือเราก็ต้องเพิ่มทานข้าวอาหารเยอะมากขึ้นแล้วก็ออก
อืม อ๋อ
อ๋อ
กำลังกายมากขึ้นนะครับรวมถึง
ค่ะ อ่ะ
ไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม
อืม
อืม
ทั้งในทั่วประเทศเลยแล้วก็โลกด้วยรวมถึงจังหวัดตัวเองที่เราจะไม่ลืมนะครับแล้วก็รวมถึงการฝึกเดินการแบบว่าฝึกโพสท่า
อืม อืม ค่ะ
หรือว่าจะเป็นแบบว่าการศึกษา
อืม
ข้อมูลในเรื่องของการตอบคำถาม
เอ
อืม
นะครับเพื่อที่ว่าทำไงให้ตอบคำถามอย่างมั่นใจแล้วก็
อ
ค่ะ
ค่ะ
ตอบยังไงให้แบบมีความกระชับ
อืม
แล้วก็เข้าใจง่าย
อ๋
อืม
นะครับ
อนะคะ
เบนมีแอบเกรงๆหรือมีกลัวๆจังหวัดไหนบ้างไหมคะว่าอุ้ยจังหวัดนี้คือคู่แข่งเราเลย
เออ เออมีไหมมีไหม
อ่า
มีแบบกลัวจังหวัดไหนไหมคะ
ค่ะ
แนววันนี้มาสามจังหวัดซะด้วยสิ
น่า
เออ
มีไหมมีไหม
มันก็ต้องแบบสองคนอยู่ข้างๆแล้วจะมีใคร
เออ เออ
ก็อาจจะเป็นสองหนุ่มสองคนนี้
<laughs> ใช่ใช่
นี่นะคะ
นะคะ
แล้ว
อ่ะแล้วเราล่ะคะอ่ะชาโดยังไงเรามีการเตรียมความพร้อมหรือว่ามีการเตรียมอะไรเพิ่มเป็นพิเศษไหมคะก่อน final
ครับ ครับก็จะเพิ่มเรื่องบุคลิกภาพครับแล้วก็ออกกำลังกายให้มากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องคุมอาหารด้วยครับ
ค่ะ เออ อืม ค่ะ
ใช่ครับ
เออนะ performance ของเราต้องแบบพร้อมนะแล้วเรื่องของการตอบคำถามนี่แบบกลัวๆไหมคะ
ครับ ก็ต้องแบบไปทำการบ้านมาเรื่องนี้
เวทีแรกด้วยนะ
ใช่ใช่ครับ
น้องชาโดต้องพูด
อืมนะคะ
เยอะกว่านี้
ใช่
ต้องสื่อสารออกมาเยอะกว่านี้เพราะว่าโอ้โหแต่ละคนดูสิเขาพ่นไฟกันขนาดนี้พี่เอ็กซี่เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในบรรยากาศห้องดำวันนั้นนะพี่หมี
ถูกต้อง เอ อ ค่ะ อ่า
คือบอกว่าน้องๆแต่ละคนเนี่ยเก่งมากกับการ
ค่ะ
present ตัวเองออกมา มีเวลา
อ่ะ
2 นาทีนะฮะแต่ present ออกมาได้ดีมากๆแต่ละคนเนี่ยโอ้โหสามารถให้มงได้เลยเนาะ
ค่ะ โอ้
ใช่ครับ
แต่ละคนนี่คือแบบสุดยอดมากๆคือเอาอย่างนี้ดีกว่าน้องๆแต่ละคนขอคะแนนโหวตหน่อยนะฮะรว่มไปถึงขอกำลังใจหน่อยอ่ะเริ่มต้นจากน้องอาร์มเลยค่ะ
อืม ค่ะ นี
ก็ไม่เรียกว่าเป็นคนเงียบๆเนาะบางครั้งแต่ว่าในเมื่อมาเวทีนี้แล้วเนาะถ้าเกิดว่าใครอยาก support ผมใครอยากให้ผมมีผลงานมากขึ้นแล้วก็
อืม
อยากเห็นติวเตอร์สอนพิเศษมาถ่ายแบบมาเดินแบบหรือว่ามีชื่อเสียงเข้าวงการบันเทิงด้วยก็ support ผมได้นะครับ MLT 046 สามารถไปโหวตได้ทางเพจ Mr. Landscape เลยนะครับผม
นี่ต้องโหวตต้องโหวต
รวมไปถึงไปติดตามให้กำลังใจล่ะโซเชียลส่วนตัวได้ที่ไหนยังไงบ้าง
อ่า ค่ะ
โซเชียลผมนะครับหลักๆก็จะเป็น Instagram นะครับเป็น
อืม
ARMSZER 0 หรือว่า armser 0 ครับ
นี่นะคะไปติดตามกันได้
เข้าไปให้กำลังใจได้เลย
ใช่ค่ะถัดมาค่ะน้องเบนค่ะ
ครับก็ ในการประกวดในครั้งนี้นะครับก็เป็นการประกวดในการประกวดหนึ่งที่ โชว์แสดงความสามารถทักษะ <coughs> ในด้านของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับมาดูกันว่า
อืม
ตัวผมเองนะครับเบนซ์พิชัยเพิ่มสุขตัวแทนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจะมีไม้เด็ดอะไรในการประกวดเวทีนะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับ MLT 022 จังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
นี่นะคะไปติดตามกันได้
โซ
ใช่แล้วครับ
นะคะ
เชียลส่วนตัวล่ะคะที่ไหนยังไงบ้าง
โซเชียลของเรา
ก็จะมี IG นะครับ phichai.ben/c ครับ แล้วก็ถ้าเป็น Facebook ก็จะเป็น phichai phomsuk ครับ
นี่ไปติดตามให้กำลังใจได้นะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ค่ะ
คะอ่ะอีกหนึ่งหนุ่มชาโดค่ะฝากหน่อยค่ะขอกำลังใจ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ MLT นะครับ075นะครับจากอุตรดิตถ์นะครับ
นี่นะคะอ่ะไปติดตามโซเชียลเราได้ยังไงคะ
ครับก็ IG นะครับ SHADOW นะครับ underscore นะครับ Z Z แล้วก็ S2 ครับ
นะคะอ่ะไปติดตามกันได้นะคะส่งกำลังใจให้กับหนุ่มๆ
น้องชาโดบอกว่าเขิน เขินน้องยังเขินอยู่นะ
เชิญครับ
เขินอยู่เว้ย
ฮะฝึกไปเรื่อยๆน้องชาโด
ใช่ใช่
ครับ
นะคะคือต้องบอกว่าเวทีนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
แจ้งเกิดคนในวงการมาเยอะมากพี่หมี
ถู ก
ใช่ครับ
น้องๆแต่ละคนเนี่ยก็คือเราเห็น
ไปช่อง7ช่องวันช่องหลายๆช่องช่อง3ช่องอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือว่าใครจะมงหรือไม่มงอ่ะคือเวทีเราได้สอนทักษะในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพการแสดงออกอะไรต่างๆ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับจริงๆแล้วอยากจะมีมงทั้ง77มงเลย
ค่ะ โอ้โห
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับแล้วก็
ใช
อืม่
จ่ริงๆน้องๆเนี่ยก็คือคุณสมบัติอ่ะบางคนเนี่ยคือประวัติเนี่ยดีมาก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่บางคนก็คือประวัติยิ่งดีกว่าเดิมอีกแบบว่า
อ่า
เออ
บางคนก็มาแล้วมาอีก
ปีนี้โปรไฟล์ค่อนข้างแน่นแต่ละคน
เออ
ใช่ครับ
โปรไฟล์แน่นมากๆเวทีการประกวดเนี้ยจะตัดสิน
ค่ะ
final ในวันที่ 18 กุมภาพันธ์
ครับ
จะคัดยังไงบ้างคะพี่
ก็คือจะคัดรอบให้เหลือ 30 แล้วก็ 15 แล้วก็เหลือ
ค่ะ
5 top five นะครับ แล้วการโชว์นี้ก็คือจะมีชุดว่ายน้ำชุดสูทแล้วก็ชุดทั่วไปนะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีการเปิดตัว
อ๋อ
grand opening ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็
อืม
ติดตามได้นะครับที่เพจ Mr. Landscape International Thailand นะครับ ก็บัตรก็ราคา 490 บาท
อื
สามารถไปสำรองที่นั่งได้นะฮะ
ม ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ทุกคนสามารถไปสำรองบัตรสำรองที่นั่งได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ก็เข้าไปในเพจนะครับMr. Landscape International Thailand หรือเพจของน้องๆแต่ละจังหวัดหรือ Facebook ของน้องๆแต่ละจังหวัดก็ได้นะครับ
อืม
รายได้ส่วนหนึ่งนะครับเราไปซื้อต้นกล้าไม้นะครับแล้วก็ได้เสื้อของ Landscape 1ตัวนะครับไว้ใส่นะครับไปโชว์ความหล่อความเท่กัน
นี่แบบนี้เลยนะคะนี่หนุ่มๆเขาใส่มา
ใช่ครับ
อ๋อทุกที่นั่งได้เสื้อด้วย
กันวันนี้นะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ
ได้เสื้อด้วยแล้ว
้
ได้ต้นไม้หนึ่งต้นครับ
ก็ นำเงินไปซื้อต้นไม้ด้วย
อ่
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีได้ให้ออกซิเจนกับโลกของเราด้วย
าทำบุญด้วย ค่ะ โลกของเราใช่แล้วนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับรายการของเราและคุณผู้ชมอย่าลืมไปติดตามนะคะ18 กุมภาพันธ์นี้ Final แน่นอนนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
กราบขอบพระคุณค่ะ